สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม มาติดตามภารกิจการกู้รถแบคโฮนะครับโคมัตสุ พี ซี หนึ่งสามศูนย์กันต่อนะครับ คลิปนี้จะมารายงานสั้นๆครับ ในช่วงเวลานี้ ทีมงานครับกำลัง ติดตั้งเครื่องสูบน้ำครับ กำลังติดตั้งเครื่องสูบน้ำ เพื่อสูบน้ำออกจาก บริเวณจุดที่รถจม นะครับพิกัดครับ บ้านโคกว่าน ตำบลตะจงครับ ละหารทรายบุรีรัมย์ สาเหตุก็มาจากการ เข้ามากู้รถเกี่ยวข้าวคูโบต้าครับ ซึ่งรถเกี่ยวข้าวคูโบต้าคันหนึ่งอยู่นู่น รถอีกคันหนึ่งครับอยู่ฝั่งทางนู้นนะครับ มาเกี่ยวข้าวเกี่ยวได้รอบหนึ่งจม จมแล้วก็ เอาอีกคันมาดึงครับ มาดึงก็จมไปด้วยกันครับ จนต้องถึงมือ โคมาสุ พี ซี หนึ่งสามศูนย์คันนี้ครับ เข้ามานี่เดินดุ่มๆเข้ามานะครับ ยังไม่ทันได้ดึงเลย
เหมือนเคย
จมไปต่อหน้าต่อตาครับทีมงานนี่อึ้งกันเป็นแถบ
เบิ่งใน YouTube ห้องน้ำเลย
ตอนนี้เช็ค นะครับเช็คระบบอยู่ สูบน้ำออก เพื่อจะ ขยับ นะครับเพื่อจะขยับตัว โดยการกู้ครับ ของเจ้า พี ซี สองร้อยครับซึ่งจอดอยู่ทางด้านนู้น
อันนี้
รอท่อนไม้อยู่นะครับ รอท่อนไม้อยู่ยังไม่กล้าเข้ามา ทีมงานใช้เหล็กแหลมครับเช็คพื้นที่โดยรอบ มิดด้ามเลยครับ มิดด้าม รถยังใหม่เลยครับ เป็นรถของทีมงานแก้วสง่าครับ เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ นะครับที่ไม่อยากให้เกิด เหตุการณ์ ซึ่งก็เกิดขึ้นอยู่ในช่วงเก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตรนะครับนั่นก็คือข้าว นาปี ของทางภาคอีสาน ปีนี้ค่อนข้างเจ็บหนักนะครับผู้ประกอบการรถแบคโฮรถ เกี่ยวข้าวเนี่ย ติดโลมกันเป็นแถบเลย เหตุการณ์นี้ก็เช่นเดียวกัน นะครับเหตุการณ์รถแบคโฮมาลากรถเกี่ยวแล้วก็จมไปด้วยกันเนี่ย มีให้เห็นอยู่ตลอดครับ มีให้เห็นอยู่บ่อยๆเลย
คนนั้นคนคุณคุณเห็นเสืออยู่
ฝั่งนี้ครับรถกระบะนี่ นึกว่ามาเอาบุญครับ รถกระบะ ทั้งรถทีมงานทั้งรถ ยูทูบเบอร์ทั้งหลาย รวมไปถึงรถผมด้วย
แล้วล้อแหวนดอกมะนาว
ทีมงานรับประทานอาหารครับเติมพลังกันก่อนฝั่งนู้นเอาเสียตินก็มาแล้ว เสียตินพาซิ่งแป๊ดๆ
รถกันหนึ่งสีน้ำเงินกันหนึ่งสี สีมะนาว
เสื้อสีแดงครับ ดินด่วนอยู่ฝั่งนู้นวันนี้มากันหลายช่องทางครับ มากันหลายช่องทาง
รถเขาโคตรเท่ง อันนั้นก็
ลมแรงครับ
รถนั่นกับมันตั้งนี่นะ กูบอกไว้ไกล เอาเอารถ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับเศรษฐี
มาคนเดียวบ่
มาหลายคนเลยครับสามคน ใครบ้าง
อยู่ไหน
พูดมากับ เจ๊บอย
อ๋อเสี่ยบอยก็มา
แล้วก็ ชายบ้านนา เศรษฐีใช้เวลาในการเดินทางมาสี่นาที บินมาเลย
บินมาเลยครับแต่ว่าครั้งนี้รถติด ใช้เวลาชั่วโมงกว่าครับ
เขามาเลือกเลือกอบตใช่ไหม
ร้อย ร้อยสามสิบกิโลชั่วโมงกว่า
เอาเศรษฐีก็มา โอ้เพิ่งมาถึงบ่
ครับถึงถึงครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชายสวัสดีพี่ชายครับ
ไม่ได้หรอพี่บอล
อ่าสวัสดีพี่ชายแล้ว
มันไม่ไป
พี่บอล สวัสดีครับ โอ้
งานยาวพี่
ใครครับนี่
นี่แหละ
ฮะ
นี่แหละคนนี้แหละครับ
โอ้เจ้าของครับ
ไม่เป็นไรหรอกเจ้าของขับเอง เราไปเอาไม้นั่นปะ
มันมายังไงเจบอลเล่าให้ฟังหน่อยดิ
เดินมาเนี่ยลงเลย
เดินมาเลยเดี๋ยว
อ๋อไม่ได้จิ้มเหรอ
ยิ้มมันเป็นดินทรายหนัก
บอก มันลงไปเลยเรื่อยๆมาค่อยๆยก
จิ้ม
ปุ๊บจะดึงปุ๊บลงเลยปุ๊บ
โอ้
เพราะมันเป็นจอมปลวกเก่าไง
อ๋อ นี่เจอจอมปลวกอีกแล้ว
อ๋อจอมปลวกเก่า
ทำไมหมาเนี่ยจอมปลวกจังเลย
เนี่ยเนี่ย
จอมปลวกเรา
จอมปลวก
อ๋อ
ไอ้พวกนั้นแข็งนะ
ทำไงครับทีนี้
เห็นบอกว่าสามปีที่แล้วมันเป็นป่าอ้อย
เอาคันดูเหล็กเข้ามาเปิดนี่ออกเพราะว่าน้ำมันเข้า
อ๋อต้องขุดตรงนี้ออกเนาะ ขุดนี้ออก
ให้น้ำมันออก
ขุดไปถึงนู่นเลย เอาไว้ดูน้ำออก
ถ้าน้ำไม่ออกมันสตาร์ทเครื่องไม่ได้หรอก
อืม
ครับมากับคุณก็จะ แต่
ครั้งแรกเลยเนาะ เดี๋ยววัน ครั้งแรกเลย เห็นแต่เขาจมเนาะ ใจหายเลย
แล้วแต่พวก
เฮ้ยเริ่มบุกแล้ว
กำลัง
มันดูดมันเนาะ
ข้างหน้านี่น้ำจะแห้งแล้วครับ
วันนี้แผงหน้าไป
เหลือแต่ข้างหลัง
ไปอย่างนี้ใช่ไหม
มันไม่เหมือนเดิมเลย
ไม้สองท่อนนั่นน่ะ
มาตอนกลางคืนหรือเปล่า
มา
อ้าวเดี๋ยวปฏิบัติการนะครับจะเริ่มกันยังไงลุยกันยังไงเนี่ย เดี๋ยวรอให้ไม้มาถึงก่อนเราก็ จะกลับมาชมกันต่อนะครับผม สวัสดีครับ